สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาพบกันต่อในข้อที่เก้านะครับ ข้อที่เก้าเนี่ยโจทย์บอกว่าให้อะไรก็ไม่รู้ <laughs> น่าจะเป็นตัว R นะ เขาบอกว่าให้ R เป็นเอกภพสัมพัทธ์นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าขอบเขตของเราเนี่ยเป็นจำนวนจริงนั่นเองกำหนดให้ P แทนประพจน์พอน้องอ่านถึงตัว P ปุ๊บน้องเลยว่าอ้าวนี่มันโจทย์ตรรกศาสตร์นี่นาเพราะมันมีคำว่าประพจน์ด้วยเพราะฉะนั้นน้องมอต้นเนี่ยเจอโจทย์ข้อนี้อาจจะมีการงงบ้างเพราะนั้นน้องควรจะต้องไปศึกษาเรื่องของตรรกศาสตร์เพิ่มเติมด้วยนะครับส่วนในคลิปนี้พี่อาจจะพูดถึงนิดนึงแต่ว่าพี่คงไม่ได้แบบเล่ารายละเอียดขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าน้องอยากรู้เรื่องตรรกศาสตร์น้องไปดูคลิปพี่ได้เลยเป็นไง <laughs> โฆษณาคลิปตัวเองได้ครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน P แทนประพจน์ที่เป็นข้อความนี้ครับอ่าส่วน Q แทนประพจน์ที่เป็นข้อความนี้ โจทย์อยากได้ว่าจงหาค่าความจริงของประพจน์ P ประพจน์ Q และประพจน์ P แล้ว Q คือพูดง่ายๆเลยว่าน้องเนี่ยจะต้องหาทั้งหมดสามสิ่งสิ่งแรกคือประพจน์ P เนี่ยมีค่าความจริงเป็นจริงหรือเท็จสองประพจน์ Q ประพจน์ Q มีค่าความจริงเป็นจริงหรือเท็จสามก็คือประพจน์ P แล้ว Q มีค่าความจริงเป็นจริงหรือเท็จซึ่งน้องลองนึกง่ายๆถ้าน้องรู้ P น้องรู้ Q น้องก็จะหา P แล้ว Q ได้เช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาหาค่าความจริงของแต่ละประพจน์ก่อนข้อนี้ครับเราหาค่าความจริงของประพจน์ Q เนี่ยง่ายกว่าเพราะว่าอะไรประพจน์ Q เนี่ยมีตัวบ่งปริมาณแค่ตัวเดียวแต่ประพจน์ P มีตัวบ่งปริมาณสองตัวซึ่งวิธีการคิดประพจน์ P กับ Q เนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะครับเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังว่าไอตัวบ่งปริมาณสองตัวแปรเนี่ยเวลาเราหาค่าความจริงหายังไง ส่วนตัวบ่งปริมาณหนึ่งตัวแปรเนี่ยเราหาค่าความจริงหายังไงนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูประพจน์ Q ก่อนประพจน์ Q เนี่ยเขาบอกว่าอะไรครับตัว E ตัว E เนี่ยคือเป็นคำว่า for some นั่นเองอะตัว E นะครับแล้วก็ สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวก x บวกสองเท่ากับศูนย์ครับความหมายของ for some เนี่ยเขามีความหมายแบบนี้ครับเขาหมายความว่ามี x อย่างน้อย สักหนึ่งตัว อ่ะ หรือไม่เอาจริงๆพี่เอาแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะงงพี่อธิบายแบบนี้ก่อนว่าเออตัวบ่งปริมาณที่เป็นตัว e เนี่ยหรือ for some เนี่ยครับเราจะหาค่าความจริงของมันได้เนี่ยไอ้ข้อความเนี้ยจะจริงเมื่อ มี x อย่างน้อยหนึ่งตัว แทนลงไป ใน ข้อความนี้ครับ แล้วเป็นจริงครับ นี่คือตัวบ่งปริมาณที่เป็นตัว for some ก็คือ for some เนี่ยเขาบอกเราแล้วครับว่าข้อความ for some เนี่ยจะจริงขอแค่มี x อย่างน้อยหนึ่งตัวที่เอา x เนี่ยแทนลงไปในค่านี้เนี่ยเนี่ยเอา x แทนลงไปในเนี้ยแล้วทำให้เงื่อนไขหรือสมการเนี้ยเป็นจริงครับโจทย์อยากรู้ว่ามีหรือไม่ถ้ามีน้องบอกเขาได้เลยว่า x เป็นอะไรแสดงให้เขาเห็นเลยครับว่าอ๋อ x เป็นเลขสมมตินะน้องบอก x เป็นเลขหนึ่งแบบเนี้ยน้องก็ถ้าแทนลงไปแล้วสมการเป็นจริงก็สรุปได้เลยว่าข้อความนี้เป็นจริงแต่ถ้าน้องแทนลงไปแล้วไม่จริงน้องจะสรุปว่าไม่จริงไม่ได้น้องต้องแทนไปเรื่อยๆจนกว่าจะจริงหรือถ้าน้องแทนจนครบทุกตัวเลยแล้วมันไม่จริงน้องถึงสรุปว่าไม่จริงนั่นเองครับแต่ว่าข้อนี้น้องดูเอกภพสัมพัทธ์สิเป็นจำนวนจริงพี่ถามว่าโอ้โหเราจะแทนจำนวนจริงทุกตัวลงเป็นลงไปเป็นไปได้ไหมไม่ได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะทำยังไงครับในเมื่อเราอยากจะได้ x การที่เราหา x ก็เหมือนเราหาคำตอบแหละครับเราก็เลยจับ สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวก x บวกสองเนี่ยเท่ากับศูนย์ไปหาคำตอบโดยการแยกตัวประกอบแต่ข้อนี้น่าจะแยกตัวประกอบไม่ได้พี่ไปใช้สูตรหาค่า x เลย x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วนด้วยอะไรครับ สอง เอ นั่นเองเห็นไหมแล้วน้องก็แทน a b c ลงไปน้องบอกพี่ a คืออะไร b คืออะไร c คืออะไรอันนี้คือสิ่งที่น้องควรจะต้องจำได้เลยนะน้องใช้ตัวนี้บ่อยมากอ่ะ a คือตัวอยู่หน้า x กำลังสอง b คือตัวที่อยู่หน้า x กำลังหนึ่ง c คือตัวที่ไม่ติดตัวแปร x ครับเพราะฉะนั้นน้องก็แทนค่าลงไปเลย x ของเราก็จะมีค่าเท่ากับลบหนึ่งบวกลบ square root นะครับหนึ่งกำลังสองอ่าลบสี่ a เป็นสอง c เป็นสองส่วนด้วยสอง a คือสองครับน้องก็ไปคิดเลขออกมาว่า a x ของเราเป็นอะไรได้นะ x เท่ากับลบหนึ่งบวกลบ root หนึ่งกำลังสองได้หนึ่งลบแปดโอ้ไม่ใช่ลบ สิบหกครับส่วนด้วยสี่เอ้า หนึ่งลบ root สิบหนึ่งลบสิบหกมันกลายเป็นอะไรครับมันกลายเป็น root ลบสิบห้าส่วนสี่เอ้าใน root ติดลบหาค่าไม่ได้ครับ ใน root ไหนมาน้อยกว่าศูนย์เพราะฉะนั้น x ของเราแสดงว่าอะไรครับหาค่าไม่ได้แสดงว่าอะไรแสดงว่าน้องไม่มีน้องไม่สามารถหา x ตัวไหนที่เป็นจำนวนจริงแทนลงไปในข้อความนี้แล้วได้จริงได้เลยพอน้องเห็นไหมว่าน้องไปแก้สมการแล้วแต่ว่ามันทำไมครับแต่มันหาค่า x ไม่ได้เห็นไหมครับแสดงว่าไม่มี x ตัวไหนที่ทำให้ตัวนี้เป็นจริงเพราะฉะนั้นตัวบ่งปริมาณนี้เราก็เลยตอบได้เลยครับว่ามีค่าความจริงเป็น เท็จนั่นเองเพราะอะไรเพราะมันไม่มีไงครับมันไม่มีตัวไหนที่แทนลงไปในข้อความนี้แล้วจริงเลยซึ่งตัว for some เนี่ยเขาบอกเราแล้วว่าเขาขอแค่อย่างน้อยตัวเดียวเองนะขอแค่ตัวเดียวเองมีไหมซึ่งเราแสดงให้เขาเห็นแล้วว่ามันไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นข้อความนี้ก็เลยเป็นเท็จอ่าน้องได้ประพจน์ Q แล้วนะประพจน์ Q มีค่าความจริงเป็นเท็จนั่นเอง อ่าต่อไปเดี๋ยวเราจะหา P กัน P ของเราเนี่ยเป็นตัวบ่งปริมาณสองตัวแปรใช่ไหมครับอ่ะเราก็เริ่มต้นเลย all x sum y โดยที่ x กำลังสองลบ y กำลังสองเท่ากับ y กำลังสองลบ x นั่นเองครับเขาบอกว่าข้อนี้ทำยังไงวิธีการทำข้อนี้นะครับเห็นไหมว่าตัวบ่งปริมาณสองตัวแปรเวลาน้องอยากจะรู้ว่าข้อความนี้มันจริงหรือเท็จให้น้องดูที่ตัวหน้าครับตัวบ่งปริมาณตัวหน้าเป็นตัวบอกว่าข้อความจะจริงหรือเท็จขึ้นอยู่ที่ตัวหน้าตัวหน้าของเราเป็นตัว A ก็คือ all x หมายความว่าไงครับหมายความว่าข้อความนี้จะเป็นจริงแสดงว่า x ทุกตัวต้องจริงครับอ่างั้นพี่โน้ตไปเลยนะว่าอ๋อข้อความนี้จะจริงหมายความว่ายังไงอืมขอโน้ตตรงนี้นะหมายความว่าจะจริงหมายความว่าเมื่อ x ทุกตัวเห็นไหมฮะ x ทุกตัวถามว่า x ทุกตัวจะจริงได้ยังไงอยู่ที่ y ครับ y เป็นตัวกำหนด x นั่นเองว่า x จะจริงหรือเท็จอยู่ที่ y เห็นไหม y เป็น some y ขอแค่ y บางตัวความหมายของตัวนี้ก็คือการที่ x ทุกตัวจะจริงเนี่ยนะครับ จะต้องเห็นไหมเมื่อ x ทุกตัวจะต้องมี y อย่างน้อยหนึ่งตัวครับหนึ่งตัวที่ทำให้ x เป็นจริงนั่นเองครับคือพูดง่ายๆว่า x ของเราเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะใช้ x ทุกตัวก็จริงแต่เราขอแค่ y หนึ่งตัวที่มันสามารถจับคู่กับ x ได้แล้วทำให้ x เป็นจริงแค่นั้นก็พอละครับเพราะฉะนั้นเราบอกว่าโอ้โหทุกตัวเหรอพี่แล้วเราจะทำยังไงก็ในเมื่อ x เออเอกพจน์สัมพันธ์ของเราเป็น r เราจะแทนทุกตัวไหวไหมคำตอบคือไม่ไหวครับเราก็เลยต้องเอาสมการที่โจทย์ให้มันเนี่ยมาลองจัดรูปครับก็คือ x กำลังสองลบ y กำลังสองเท่ากับโอ้ไม่ใช่ y กำลังโอ้พี่เขียนตรงนี้ผิดนะเนี่ยอืม ลบ y เท่ากับ y กำลังสองลบ x พี่ย้ายให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์ซะเลยครับเป็น x กำลังสองลบ y กำลังสองบวก x ลบ y เท่ากับศูนย์คราวนี้น้องเห็นก้อนหน้าไหมก้อนหน้ามันสามารถเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้ถามว่าทำไมพี่แยก factor อีกแล้วน้องจำข้อแรกๆที่พี่ทำได้ไหมเวลาพี่เจอพหุนามดีกรีสองส่วนใหญ่พี่จะแยกตัวประกอบเพื่อจัดให้อยู่ในรูปผลคูณแล้วมันจะง่ายเพราะนั้นตัวนี้แยกออกมาได้เป็นหน้าบวกหลัง คูณหน้าลบหลังครับบวกกับหน้า อ่าตัวนี้ น้องเห็นไหมว่าอ้าวแยกเสร็จดันมีตัวร่วมต่อเราก็ดึง y ลบ x เป็นตัวร่วมครับก้อนหน้าก็จะเหลือแค่ x บวก y แล้วก็บวกด้วยหนึ่งเท่ากับศูนย์เห็นไหมน้องได้เขียนได้เป็นสองก้อนนี้ คูณกันมีค่าเป็นศูนย์เพราะนั้นน้องก็จับแต่ละตัวมาเท่ากับอะไรเอ่ยเท่ากับศูนย์อ่ะพี่ขอเขียนตรงนี้นะ พอน้องจับแต่ละตัวเท่ากับศูนย์นะครับสิ่งมันสิ่งที่มันจะได้คืออะไรมันจะได้ว่า x ลบ y เท่ากับศูนย์หรือ x บวก y บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ย้ายไปน้องจะได้ว่า x เท่ากับ y ถูกไหมครับส่วนอีกตัวหนึ่ง x บวก y เท่ากับลบหนึ่งแสดงว่า x กับ y มีค่าเท่ากันแสดงว่าสมการนี้จะจริงเห็นไหมจะจริง เมื่อ x กับ y มีค่าเท่ากันอ้าวงั้นแสดงว่าอะไรแสดงว่า x เป็นหนึ่ง y ก็เป็นหนึ่งไง ข้อความนี้จะเป็นจริง x เป็นสอง y ก็เป็นสอง x เป็น หนึ่งจุดห้า y ก็เป็น หนึ่งจุดห้า เพราะนั้นน้องสังเกตไหมครับว่า ข้อความนี้จะจริงเมื่อ x ทุกตัวจะต้องมี y อย่างน้อยหนึ่งตัวที่ทำให้ x เป็นจริงซึ่งข้อความนี้มันก็ได้ไงครับเพราะถ้าเรามี x เป็นอะไรก็ตาม y ก็จะเป็นตัวนั้นด้วยเห็นไหมเพราะนั้น x ของเราทุกตัวจะมี y จับคู่เสมอก็คือตัวเดียวกับ x เพราะฉะนั้นข้อความนี้ก็เลยเป็น จริงนั่นเองเราก็สรุปได้ว่าอ๋อ p ของเรามีค่าความจริงเป็นจริงนั่นเองครับ พอเรารู้ p จริง q เท็จนี่ครับเราได้สองตัวนี้แล้วส่วนตัวนี้หายังไงครับนี่ตัวนี้ P แล้ว Q เป็นตัวบ่งเอาไม่ตัวบ่งปริมาณเป็นตัวเชื่อมที่เรียกว่าถ้าแล้วนะครับถ้าแล้วมีคุณสมบัติว่าถ้าหน้าจริง หลังเป็นเท็จจะมีผลลัพธ์เป็นเท็จเสมอครับเพราะฉะนั้น P แล้ว Q มีค่าความจริงเป็นอ่ะ จริงแล้วเท็จก็คือเท็จนั่นเองครับเพราะฉะนั้นข้อนี้มีสามคำตอบนะมี P เป็นจริง Q เป็นเท็จ P แล้ว Q ก็เป็นเท็จนั่นเองจบแล้วครับนี่คือข้อที่เก้า เห็นไหมครับเรื่องนี้ต้องมีความรู้เรื่องตรรกศาสตร์หน่อยนะครับถ้าน้องไม่มีเนี่ยน้องสามารถไปดูคลิปพี่ใน YouTube ได้นะครับพี่สรุปเรื่องตรรกศาสตร์เอาไว้น้องก็สามารถไปดูได้โดยเฉพาะน้องมอต้นที่ยังไม่ได้เรียนเรื่องตรรกศาสตร์นะครับน้องควรจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมก็คือมีตรรกศาสตร์กับเซตนะครับมันก็จะสามารถทำให้น้องเนี่ยทำข้อสอบได้ดีขึ้นนะครับ อ่ะโอเคครับแล้วเราเจอกันใหม่ในข้อที่สิบสวัสดีครับ